คนละสองเพื่อนรักที่เติบโตมารุ่นร้าวเขาวเดียวกันตั้งแต่เด็กอย่างกับทิดมันและทิดแก้วที่เกิดมาในครอบครัวชาวไร่ชาป่ามีหมู่บ้านอยู่กลางดงป่านานลึกคือหมู่บ้านดงประดาในและอีกสองหมู่บ้านในละแวกเดียวกันนอกจากนั้นก็ต้องออกจากป่าดงไปอีกไกลมากกว่าจะมีหมู่บ้านหรือแหล่งชุมชนอื่น ที่มีผู้คนอาศัยก็เลยไม่ค่อยสะดวกกับการเดินทางไปมาซึ่งสมัยก่อนก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องติดต่อกันนักชาวบ้านมีวิถีชีวิตอยู่กันแบบไหนก็อยู่กันแบบนั้นไม่เคยเปลี่ยนและไม่เดือดไม่ร้อนหรือแถบจะไม่ค่อยมีใครเจ็บป่วยเลยโดยซ้าหากว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็จะมีผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญทั้งในด้านยูกยาสมุนไพรและวิชาอาคมสย,ยเวทที่มีความเข้มขลัง คอยช่วยเหลือปัดเป่าให้ผ่อนคลายลงไปได้ชาวบ้านในแถบนั้นเองก็ยังมีวิชาอาคมติดตัวกันแทบทุกคนเพราะต้องใช้ชีวิตเสียงภัยอันตรายทั้งจากสัตว์ป่าที่ดุร้ายและอาถรรพ์ต่างๆในพื้นป่าที่ต้องเข้าไปหากินเก็บผักเก็บหยาหรือล่าสัตว์เรื่องความชำนาญในการลา่าหรือหาของป่าที่มีค่าหายากมากินมาใช้ก็เลยไม่มีใครจะเกินชาวบ้านในสามหมู่บ้านนั้นทิดมั่นกับทิดแก้ว เรียนรู้เรื่องการล่าและวิชาสายเวทมาตั้งแต่สมัยเด็กๆและเป็นเด็กหนุ่มรุ่นหลังๆที่เริ่มออกไปเที่ยวตะเลนอกพื้นที่ของตนเองที่นอกเหนือจากสามหมู่บ้านแล้วก็ยังออกไปที่มหมู่บ้านเด่นๆที่เป็นเมืองมีความเจริญและอยู่ห่างไกลออกไปแม้จะใช้เวลาเดินทางกันเป็นวันสองวันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆเพราะสามารถจะกินอยู่หลับนอนกลางป่าได้อย่างสบายไม่ต้องกัวลอะไร ไปถึงไหนต่อไหนกันได้เพียงแค่สองคนเท่านั้นไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นเมื่อไปต่างถิ่นได้พบเจอกับสิ่งปแ,ปปแปลกใหม่ๆก็มีความตื่นตาตื่นใจในหมู่บ้านของตนไม่เคยมีงานเลื่อนเลงสังสรรอะไรที่นอกเหนือจากงานบวงสรวงตามประเพณีเท่านั้นเมื่อไปเจองานวัดพบปะผู้คนมากมายก็เพิดเพเลินเจริญตาเงอะง,งะเสอสาตามภาษาเด็กหนุ่มชาวป่าชาวดงจนไปขวางหูขวางตาเด็กหนุ่มเจ้าถิ่นเข้าหลายกลุ่ม จนมีเรื่องมีลาวชคต่อยกันขึ้นหลายครั้งหลายหนซึ่งแม้ว่าทิดมันกับทิดแก้วจะมีการเพียงแค่สองคนเท่านั้นแต่กลับไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อขู่อะไรที่มีมากกว่าเพราะคิดว่าต่างกับมีมือมีเท้าเช่นกันจะไปกลัวอะไรแต่เด็กนมพวกนั้นมันไม่ได้มีแค่มือแค่เท้าอย่างที่คิดไว้อาวุธมีดไม้ที่เด็กนมพวกนั้นใช้กันเป็นประจำเวลาที่มีเรื่องมีลาวกับกลุ่มอื่นจนต่างฝ่ายต่างก็บาดเจ็บกันไปทั้งสองฝ่าย สองหนุ่มไม่รู้มาก่อนก็เลยถูกลุ่มกระนำตีลันฟันแทงแบบไม่ทันตั้งตัวแต่สุดท้ายกลุ่มเด็กหนุ่มเจ้าทินพวกนั้นก็ต้องพากันตกใจแตกกระเจิงเพราะว่าคมมีดหรือว่าไม้ไม่ได้ทำอะไรให้ทั้งสองหนุ่มหยุดได้แต่อย่างใดยังคงบ้าระหำไล่ชกไล่เตะโดยความเดือดดนันไม่รู้ว่าเอาเลี้ยวแรงมาจากไหนแถมตามร่างกายไม่พบว่ามีบาดแผลแม้แต่รอยเดียวด้วยซ้ำทั้งที่เสื้อผ้านั้นขาดวิ่นแทบจะไม่มีชิ้นดีทั้งคู่ ถึงได้รู้ว่าทิดมันกับทิดแก้วนั้นหนังเหนียวเด็กหนุ่มที่อยู่ในเมืองนอกป่านอกดงไม่เคยพบเจอกับเรื่องแปลกแบบนั้นมาก่อนกระตกใจพากันวิ่งหนีกระเจิงแม้มีพวกมากกว่าแต่กลับสู้คนสองคนไม่ได้เจอเข้าไปหลายครั้งหลายหนจนไม่มีใครกล้ามาต่อแย่ด้วยทั้งทิดมันและทิดแก้วก็ยังหนีออกไปเที่ยวเตะอยู่แบบนั้นทุกๆปีไม่เคยคิดว่าตนเองมีดีอะไรมากมายเหนือคนอื่นเพราะเข้าใจว่า เรื่องวิชาอาคมสายเวทคนอื่นๆก็คงจะมีกันทุกทที่แต่ความเป็นจริงแล้วคนในเมืองไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องราวแบบนี้มากนักและไม่เคยได้พบเห็นมาโดยตาของตนเองโดยซ้ำไปจบจนได้ถูกเกณฑ์เข้าไปฝึกเป็นทหารอยู่ในจังหวัดอื่นด้วยกันทั้งคู่เหมือนว่าดวงของทั้งสองจะแยกกันไม่ออกถึงแต่ต้องเข้าไปอยู่ในค่ายทหารถึงสองปีเต็มๆไม่มีโอกาสจะได้กลับมาเยี่ยมเยือนบ้านเกิดของตนเองแม้แต่ครั้งเดียว ประวัติสมัยก่อนการเดินทางไปมาหาสู่กันนั้นยากลําบากมากกว่าจะไปจะมาก,กหมดเวลาที่ถูกปล่อยให้ได้พักจึงเลือกทีจะไม่กลับแต่สุดท้ายก็ได้ปลดประจําการออกมาทั้งขู่เดินทางเข้ามาถึงในตัวเมืองที่เคยออกมาเที่ยวเะเครั้งที่มีเลือกมีลาวอยู่หลายปีเมื่อครั้งสมัยที่เป็นหนุ่มรุ่นคึกขนองมาประจบเข้ากับในเมืองนั้นมีงานวัดเข้าอีกถึง3วันสมคืนเช่นเดิมทั้งคู่จึงได้แวะพักเปิดหูเปิดตาอยู่ที่นั่น ด้วยการอาศัยพักกินนอนอยู่ที่วัดแถวๆนั้นเรื่องเล่าของเจ้าทินที่ขมิมนนมต่างทินก็มีเกิดขึ้นเหมือนเมื่อครั้งก่อนซึ่งมันก็เหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วๆไปไม่ว่าที่ไหนและยิ่งเห็นว่าทิดมันกับทิดแก้วใส่ชุดทหารอยู่ด้วยกันก็ยิ่งมันไสแม้จะไม่เคยมีเรื่องมีราวากันมาก่อนก็ตามและทั้งทิดมันและทิดแก้วก็ไม่เคยทิ้งลายนักเลงเก่า มีเรื่องก็ไม่เคยวันเคยหวาดกลัวใครหน้าไหนอยู่แล้วแม้ครั้งนี้จะรู้ว่าอาจจะมีมีดพระของมีคมพงเสียบเข้ามาใส่ล่างของตนเหมือนที่เคยเจอก็ยิ่งมั่นใจว่ามันจะไม่สามารถระคายผิวของตนทั้งสองได้แน่ๆแล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้เมื่อนมนมเจ้าทินเห็นท่าว่าจะหยุดทหารเกณฑ์ปลดประจำการทั้งสองคนไม่ได้ก็เริ่มใช้เครื่องทุ่นแรงทั้งมีดพระที่พกมา เขากระนำตีรันฟันแทงทิดมันและทิดแก้วไม่ยัง้งจนแม้แต่พวกเดียวกันเองยังตกใจและหวาดเสียวพากันถอยห่างออกหลบมีดไม้กันวุ่นวายไปหมดแต่กระนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถจะหยุดอารมณ์เดือดด้ลนของทิดมันกับทิดแก้วได้เพราะนักเลงนกระจอกที่สู้ไม่ได้สุดท้ายก็ใช้เครื่องทุนแรงแม้แต่พวกก็มีมากกว่าก็ยังเอาเปรียบแทบไม่รู้สึกและอายใจไหลชกไหลกระถือไม่เว้นหน้าไหนทั้งสิน้นจนหมอบขาตีนไปหลายคน ที่เหลือก็พากันวิ่งหนีกระเจิงไปตามเคยเสื้อผ้าของทิดมันและทิดแก้วก็ขาดวิ่นดูหน้าว่าเสียวหากว่ามีรอยคมมีดก็คงจะเป็นบาดแผลขนาดใหญ่และลึกแต่ว่าทั้งคู่กับไม่มีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยดเดียวและก็ไม่เห็นว่ามีบาแแดแผลใดๆตามร่างกายแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่มาระงับเหตุก็ยังพากันตกตะลึงเมื่อล่วงเข้าช่วงใบยๆของวันสุดท้ายของงานทิดมันกับทิดแก้ว ก็ตัดสินใจจะเดินทางกลับบ้านเกิดของตนเพราะไม่มีอารมณ์อยากจะเที่ยวต่อพากันเดินหม่งหน้าออกจากเมืองเข้าไปในเขตป่าดงที่คุ้นเคยทันทีจนค่ำมืดก็พากันสร้างที่พักโดยการมัดห่างขึ้นบนต้นไม้เหมือนสมัยที่เป็นพลานเพราะต้องเดินทางไปอีกไกลกว่าจะถึงหมู่บ้านของตนเองมัดห่างเสร็จก็ค่าพอดีพอได้เห็นแสงลำไรลลำไร จู่ๆสายตาก็เหลือไปเห็นแสงไฟอยู่กลางป่าเหมือนว่าจะมีกองไฟเพราะว่ามันมีอยู่หลายกองเหมือนว่าจะมีคนอาศัยอยู่ในป่าทั้งคู่ก็ดีใจว่าคงจะมีชาวบ้านมาอาศัยอยู่เพราะว่าตนกจากไปตั้งสองปีเต็มๆจะได้เข้าไปขออะไรกินลองท้องและขอพักสักคืนวันข้างหน้าอาจจะมีโอกาสได้พึ่งพากันได้อีกทั้งคู่รีบปินลงจากนั่งห้างเดินดิ่งเข้าไปยังแสงไฟที่อยู่ห่างออกไปพอสมควร แต่ยิงเข้าไปใกล้ก็ยิ่งรู้สึกแปลกเพราะสังเกตเห็นว่ามีแต่คนยืนถือปือนอยู่ในมือนับสิบคนล้วนแต่เป็นชายชกัการทั้งสิ้นเหมือนไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปและดูเหมือนว่ากำลังจะพากันออกไปไหนมืดๆคำๆสักทีก็เลยเกิดความสงสัยแอบเข้าไปสังเกตการอยู่ห่างๆถึงได้พอจะเดาความได้ว่าคงจะเป็นโจรป่าดูจากท่าทางการแต่งตัวอาวุธและผ้าที่โขกหัวมันคงแอบมาตั้งซุ่มอยู่แถวนี้ พราะไม่ค่อยจะมีชาวบ้านผ่านไปมาพวกมันคงจะเตรียมออกไปปล้นที่ไหนสักที่เพราะว่าช่วงนี้มีงานประจําปีชาวบ้านพากันออกไปเที่ยวหมดคงจะเหลือไว้เพียงแต่คนแก่ที่เฝ้าบ้านเท่านั้นน่าจะเป็นช่วงโอกาสให้พวกมันได้เข้าปล้นเอาทรัพย์สินของชาวบ้านทิดมันและทิดแก้วรู้แล้วว่าจะต้องทํายังไงต่อครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่จะได้ใช้วิชาอาคมสายเวทด้วยความตั้งใจ และก็ไม่รู้ว่าโจนป่ากกนี้มันมีวิชาอาคมเหมือนกันหรือไม่เพราะเคยได้ยินมาว่าพวกโจนผู้ลายส่วนใหญ่มักจะมีวิชาอาคมถึงสามารถจะเอาตัวเองรอดได้แถมว่าพวกมันยังมีปืนกันทุกคนอาจจะลำบากกว่ามีดพ้าอย่างที่เคยเจอมาโจรพวกนี้มันยังมีความโหดเหี้ยมเป็นนิสัยเดิมอยู่ด้วยทิดมันก็เลยใช้อาคมที่มีความชำนาญที่พรานใช้กันเป็นประจำก็คืออาคมเรียกสัตว์ป่า เรียกฝูงควายป่าและสัตว์ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่นช้างป่าให้เข้ามาส่วนที่แก้วก็ใช้อาคมเรียกสัตว์เลื้อยคานและงูมีพิษมุ่งตรงเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางเข้าไปที่สมโจรน,นั่นพวกมันกําลังจะพากันออกไปพอดีแต่ก็พากันตกใจเสียงอึกทึกคึกโครมของฝูงควายป่าและมีเสียงช้างดังมาแต่ไกลมองซ้ายมองขวาเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบางก็วิ่งหนีบางก็ยิงปืนไล่เสียงดังสนัน่น ขู่เดียวกระกระโจนย้องแยงเหมือนเจอกับสัตว์เลื้อยคานเขาให้แล้วบางคนวิ่งเข้ามาทางของทิดมันกับทิดแก้วก็เลยถูกนอกด้วยกำปั้นของทิดแก้วแบบไม่ทันระวังตัวจนหลับขาที่ทิดมันคว้าได้ปืนหนึ่งกระบอกก็ยิงสวนใส่เข้ากลุ่มโจนพวกนั้นทันทีด้วยความชำนาญพอพวกมันรู้ตัวก็ยิงสวนกลับมาเช่นกันฝูงสัตว์ที่เลียกมาได้ยินเสียงปืนก็พากันตกใจวิ่งหนีกระเจิงออกไปไม่รู้ทิศรู้ทาง อาคมสายเวทก็คลายไปด้วยแต่กระทำให้โจรพวกนั้นมันแตกกระเจิงไปโดยความตกใจเช่นกันทั้งยิงปืนป้องกันและถูกทิดมันยิงล้มลงไปอีกหลายลายแต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกมันตายและยังพากันหนีไปได้จนหมดพวกมันคงจะพากันตกใจเพราะคิดว่าถูกเจ้าหน้าที่ล้อมเข้าไว้แล้วสุดท้ายก็ทิ้งไว้เพียงแค่กองไฟสามสี่กองหนีเอาตัวหลอดกันไปหมดทิดมันกับทิดแก้วก็ถูกกระสุนปืนเช่นกัน แต่มันก็ไม่ได้ระคายผิวแม้จะวันๆอยู่บ้างเพราะเคยเจอแต่มีดพระของมีคมเท่านั้นแต่ก็ยังนับว่าโชคดีอาคมมีความเข้มขลังกันกระสุนได้เป็นอย่างดีไม่แพ้อาวุธจำพวกของมีคมแถมยังช่วยไม่ให้ชาวบ้านแถบนั้นถูกกลุ่มโจรก,กนี้ปล้นเอาทรัพย์สินไปได้ด้วยแม้ว่าเมื่อครั้งเป็นทหารเกณฑ์จะไม่มีโอกาสได้ออกไปลบลาฆ่าฟันที่ไหนตามหน้าที่ของชายชาติทหารแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือชาวบ้าน ไว้ได้เช่นกันสมกับที่มีวิชาความรู้หลายด้านเอาไว้ใช้ประโยชน์นอกเหนือจากมีไว้ป้องกันตัวจากอาถรรพ์ต่างๆและสัตว์ป่าดูร้ายรวมทั้งมีเหลืองไม่ลาวกับใครต่อใครประสาหนุ่มไว้นักเลงทั่วไปนั่นเองไว้พบกันใหม่